สวัสดีครับโรงกลึงช่างต้อมวัดศิลป์เพชรบุรีนะครับ ตอนนี้เรากำลังคว้านเสื้อสูบอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ ของลูกค้าสั่งทำห้าแปดนะครับ ปอกนอกนะครับหกสิบสองครับ เดี๋ยวเราวัดปอกสูบให้ดูกันเลยครับ มีเพื่อนๆนะครับ พี่ๆนะครับ แล้วก็ลูกค้าหลายคนสงสัยนะครับ ว่า หนึ่งร้อยสิบ i นะครับ Super Cub นะครับ นี่ครับหกสิบสองนะครับ ข้องใจกันนะครับ ว่าตีปอกได้ใหญ่สุดลูกอะไรนะครับ แล้วก็แทงรวงได้เท่าไหร่นะครับ อยากจะทำลูกห้าเก้าหกสิบนะครับ ก็ทำได้สบายเลยนะครับ อันนี้ปอกหกสองนะครับ แต่ดูตาน้ำมันนะครับ ยังเหลืออยู่นะครับ ได้ประมาณนะครับ ปอกนี้ได้ประมาณก็ ถ้าตีดีๆ เบี่ยงดีๆนะครับ ปอกได้ประมาณหกสี่เลยนะครับหกสี่แต่ว่ามันก็จะเฉียดเสาแล้วนะครับ ก็ทำได้เต็มที่ก็ลูกหกเอ็ดหกสองแล้วครับ ทีนี้เราไปดูเสื้อสูบอ่าไปดูแข้งกันบ้างนะครับ แข้งนะครับ ก็ปอกหกสองนะครับ แข้งตัวนี้นะครับ แสดงว่าแข้งจะต้องใหญ่กว่าหกสองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าคว้านเฉียดทุกหลักเลยนะครับ มันจะได้ขนาดกี่มิลนะครับ ก็ตอนนี้ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ คว้านมือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งครับ ลงทุนให้เลยครับ นี่ครับตอนนี้เราจะคว้านแข้งหกสิบสองครึ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่เข้าใกล้ชิดหลักเสื้อสูบมากจนเกินไปนะครับ แล้วก็เพื่อความแข็งแรงของเสาเสื้อสูบนะครับ มีเทคนิคนะครับในการประกอบครับ ถ้าไม่อยากให้เสาถอนหรือเสาคายนะครับ ให้ใส่น้ำมันกันคายนะครับ หยอดน้ำยากันคายไปด้วยนะครับ เสาเสื้อสูบมันจะได้ไม่ถอนออกมานะครับ ของใครที่หลัก เสาเสื้อชอบถอนนะครับ ใส่กันคายเข้าไปด้วยนะครับ หยดแค่หยดเดียวก็ขันไม่ค่อยออกแล้วครับ โอกาสที่วิ่งไปแล้วเสาถอนแทบจะไม่มีเลยครับ อันนี้ลูกสูบก็ลูกค้าทำประมาณห้าสิบแปดมิลนะครับ แทงก็หกสิบสองจุดห้าครับ เกือบเกือบหกสองครึ่งอะครับหกสามอะครับ ก็ดูกันแบบใกล้ๆเลยนะครับ ดูเศษกระเด็นออกมาครับ อันนี้ร้อนมากเลยครับเนี่ยลงทุนถ่ายใกล้ๆให้ดูเลยนะครับ จะได้เห็นการคว้านไปพร้อมๆกันครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็คว้านไปนะครับ ครั้งที่สองนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บรายละเอียดเก็บความเนียนอีกทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับตอนนี้ครับ เท่าไหร่เข้าไปแล้วครับ อันนี้หกสิบสองแล้วนะครับ หกสิบสองมิลแล้วครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวเราคว้านอีกหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะปลอกหกสิบสองยังใส่ไม่ได้ ต้องคว้านหกสิบสองครึ่งนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ ถ้าเราตีปลอกเสื้อดีๆนะครับ คว้านแข้งเบี่ยงดีๆนะครับ มันขึ้นไปนะครับ ชิดเสาได้ประมาณหกสี่เลยนะครับ ก็เสาเดิมไม่ต้องย้ายหลักนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ถามว่า ใส่ลูก ซี บี อาร์ ได้ไหมครับ หัวเดิมนะครับ ก็ใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าปอกได้เต็มที่ก็หกสามกว่าหกสี่นะครับ ถ้าใส่ลูก ซี บี อาร์ นะครับ มันก็หกสามครึ่งแล้วครับ ยิ่งไซส์หกหกนะครับ สองร้อยห้าสิบนะครับ ไซส์สองร้อยห้าสิบ หกสิบหกมิล ยิ่งใส่ไม่ได้ครับ วิธีทำก็คือนี่ครับ ต้องขยายหลักออกมานะครับ พอกให้เต็มนะครับ ขยายหลักถ่างออกมานะครับ สี่หลักนะครับ สี่มุมนะครับ ถ่างออกไปนะครับ ถ่างออกไปนะครับ แล้วก็ย้ายที่เสื้อฝาด้วยนะครับ ก็จะทำได้ครับ ลูกใหญ่ๆนะครับ แต่งบในการทำก็จะ ค่อนข้างสูงนะครับ ก็แนะนำให้เล่นลูกห้าแปดห้าเก้าครับ ไล่ดีๆก็วิ่งได้เหมือนกันครับ